สวัสดีค่ะ อันนี้มาอยู่หลังบ้าน เพิ่งเก็บแกะหน่อไม้เสร็จค่ะ ไปเก็บหน่อไม้มา จะ เอา มีอะไรจะอวดเพื่อนๆ หลังจากที่พยายามมา 4-5 ปี ที่ทำแล้วมันก็ไม่สำเร็จ ทำแล้วมันก็ไม่สำเร็จอะเนาะ ก็พยายาม พยายาม พยายามมาจนถึงณวันนี้ เป็นอะไรที่ดีใจมากๆ แล้วก็ภูมิใจมากๆค่ะ อยากให้เพื่อนๆดูด้วย <laughs> ครั้งแรก ที่ทำมา ที่ทดลองมา ที่ทำทุกอย่างที่เขาบอก มันก็ไม่เป็นให้เขา มันก็ไม่เป็นให้สักทีหนึ่ง ทำมา 4-5 ปีแล้วนะคะ ทดลองมา 4-5 ปีแล้ว ยังไงมันก็ไม่เป็น หรือว่าบางทีก็สงสัย เอ้ย มันเป็นเพราะอากาศหรือเปล่า เป็นอะไรหรือเปล่า แดดก็ไม่ค่อยมี พูดถึงเรื่องทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง สำหรับเมืองนอกค่ะ ที่เบลเยียมค่ะ ตอนนี้ ก็มีความภูมิใจว่าทำได้แล้ว อยากอวดเพื่อนๆค่ะ เพื่อนๆมาดูนะ เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูค่ะ ไป เพื่อนๆเห็นไหมคะ เห็นไหม เห็นไอ้ที่นอน ไอ้เนี่ย ไอ้ที่นอนที่อยู่ตรงเนี้ย 4-5 ขวดเนี่ย ทำพร้อมกันเลยนะคะ แต่อันเนี้ยเอามาจากในนี้ เอามาจากในนี้ อันนี้คืออันนี้กับอันนี้อันเหมือนกัน เดี๋ยวจะเปิดฝาให้ดูค่ะ เนี่ยทำพร้อมกัน ทำพร้อมกันสิ่งที่ได้ คือได้มาเห็นจริงๆจังๆก็จะมีขวดนี้ ขวดนี้เริ่มเข้มแล้ว ขวดนี้ก็ยังไม่เข้มดีเท่าไหร่ ขวดนี้ก็จางลงมาหน่อยหนึ่ง อันนี้ขาว แต่ทำมา 4-5 ปี เพื่อนๆรู้ไหมมันขาวอยู่อย่างเงี้ย มันไม่อันนี้ให้เลยค่ะ มันไม่แดงให้เลย อันนี้มันมาเริ่มแดงจากตรงนี้ จากตรงนี้ค่ะ เริ่มแดงจากตรงนี้ แต่จะคนๆให้ดูนะคะ คน เนี่ยสีสวยมาก นี่ค่ะ ให้ดูใกล้ๆเลย ทำจากกระปุกอันเนี้ย ดันเป็นค่ะพี่น้อง ดีใจมาก ก็เลยเอาจากตรงเนี้ยออกมาหน่อย แต่ปกติมันจะอยู่ตรงนี้เห็นไหมคะ เขตขอบอยู่ตรงนี้ อันนี้ตักออกไปละ ตักเอามาเป็นหัวเชื้อค่ะ ปิดฝาไว้กันเนาะ ตักเอามาเป็นหัวเชื้อ แต่ตัวนี้ไม่มีหัว อันนี้เป็นของในนี้เลย ตักเอามาจากในนี้ อันนี้เข้มข้นมากแล้ว สีสวยแล้วค่ะ ดีใจมากๆ ได้หัวเชื้อแล้ว เดี๋ยวจะเอามาขยายไอ้พวกที่ขาวๆเนี่ยค่ะ อันนี้ก็เริ่มเหลืองนิดๆ เริ่มแดงหน่อยๆ ชมพูชมพู ที่อันเนี้ย อันนี้เข้มเลยค่ะ เกิดไหม อันนี้ถือว่าใช้ได้แล้ว ทำเป็นหัวเชื้อได้ค่ะ อันนี้ ก็เลยค่อยๆขยายไป ดีใจสุดๆค่ะ ทำมากี่อันนี้แล้ว ทำมาเกิน 4-5 ปีเหมือนที่บอกเพื่อนๆน่ะ ทำมาตลอด ทำแบบ เขาว่าอย่างงุ่นดีอย่างงี้ดี ทำอย่างงุ่น ทำอย่างนี้ แล้วก็มีอันนี้อีกสองแกลลอนที่ตักน้ำ อันนี้เป็นน้ำฝน น้ำฝนจากตรงนี้ค่ะ น้ำฝนจากแท้ง เราลองน้ำฝนไว้รดน้ำต้นไม้ ก็เอาน้ำฝนจากตรงนั้นมาตากแดดตรงนี้ เอาใส่แกลลอนอันนี้ไว้ วันนี้เราจะขยายเป็นแกลลอนใหญ่เลย ก็ตากไว้ยังไม่ครบ7วันค่ะ ต้องอีกวันถึงวันศุกร์ถึงจะครบ7วัน อันนี้เป็นต้นอันนี้ค่ะ ต้นมะเขือพวง ใบเขียวใบงามเลย ปีนี้คงได้กินมะเขือพวงเมืองนอกละ <laughs> อันนี้ต้นพริกค่ะ นี่อยากให้เพื่อนๆเห็น ถั่วแบบไม่ต้องทำค้างให้เขาอะเนาะ มันถั่วม่วงนี่มันกรอบหวานมากเลยนะคะ เอาไปซูมใกล้ๆเลยค่ะ ซูมเลยเนี่ย โอ้ยเจ็บมือในมีดบาดมือ มีอยู่ อันนี้ปลูก2ต้น ปลูกในกระถางค่ะ พอได้กินอยู่นะเนี่ย ดกอยู่นะคะ นี่ ไม่ต้องทำค้างให้เขาเลยค่ะ อันนี้ต้องเก็บละ เพราะมันเริ่มแก่แล้ว เดี๋ยวมันแก่แล้วมันไม่อร่อย ตอนนี้กำลังดีค่ะ กำลังหวาน พริกเมื่อก่อนน้ำใบจะเหลือง ทุกอย่างทุกอย่างเหลืองหมดเลย ก็ใช้นั่นแหละ ใช้ไอ้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนั่นแหละค่ะ ผสมกับน้ำ แล้วก็เอาราดราดราด ใบเขากลับมาเขียวเลยค่ะ ก็ ที่เห็นดีเห็นงามก็มีต้นเนี่ย ต้นกระถิน เอ้ย ต้นมะเขือพวงค่ะ แต่ต้นมะเขือพวงอันนี้ไม่ได้เพาะนะคะ ไปซื้อเข้ามาค่ะ ซื้อมาเป็นต้น ตอนนั้นยังต้นเล็กๆอยู่เลย โตไวมาก อันนี้ก็ต้นพริก อันนี้รู้สึกจะเป็นพริก พริกระฆังอะ พริกเม็ดใหญ่ๆค่ะ พริกอะไรนะ พริกหวานมั้ง ข้างในนั่นจะเป็นผักกูด ข้างในนั่นจะเป็นผักกูดค่ะ ผักกูดไทยเราค่ะ เอามาจากบ้าน ต้นตะไคร้ แล้วก็หลังบ้านยังรกอยู่เลยค่ะ ยังไม่ได้จัดเลย มี กันดอกไม้แอบออก <laughs> เอาหัวมันฝังดินไว้อะ ดันมาออกเฉยเลย เฮ้ย อันนี้เป็นพวกเนี่ยค่ะ อันนี้ต้น อันนี้ค่ะที่เพาะเม็ดเอง อันนี้ก็ต้น อันนี้เหมือนกันนะคะ ต้นมะเขือพวงเหมือนกัน อันนี้เพาะเม็ดเอง อันนี้ต้นแคไทยเรา แคขาวๆ อันนี้พวก กะเพราหมดเลยค่ะ กะเพราเล็กๆอยู่เลย ใบด่างเราจะรวยไหม <laughs> สุดท้ายแมงกินค่ะ เป็นต้นกะเพราเล็กๆอยู่ค่ะ ขยายต้นกะเพราเล็กๆ แล้วก็จะเนี่ยค่ะ ที่ทำมา 4-5 ปี เขาก็จะได้แค่นี้ค่ะ ขาวๆนี่รกรุงรังหมดแล้วยังไม่ได้เก็บได้กวาดค่ะ จะวันไหนไม่รู้จะจัดบ้านสักทีหนึ่งหลังบ้านรกมากค่ะตอนนี้ อันนี้ก็เป็นต้นอะไรนะคะ ต้นมะลิค่ะ ออกดอกมาก ซื้อเข้ามากระถางเดียว เอามาแยกกอเอาค่ะ มาแยกก้านเอา อันนี้ก็เป็นใบชะพู ใบชะพูก็ขยายแล้วค่ะ ขยายพันธุ์ละ ข้างในโน้นก็เป็นต้นกระถิน กับต้นสตรอเบอรี่ กับต้นมะนาวค่ะ แล้วก็ใบ อะไรนะคะ ใบ หอมๆที่เขากินกับขนมจีนนะคะ ใบแมงลัก แล้วก็มีต้นพริกอีกนิดหน่อย ผัก สะระแหน่ยังไม่สวยต้องตัดทิ้งแล้วค่ะ อันนี้เขาแก่แล้ว ตัดแล้วก็ปล่อยให้เขาออกดอกใหม่ อันนี้เป็นต้นกีวี เพาะจากเม็ดเลยค่ะ ต้นกีวีอันนี้ เพาะจากเม็ดเลย นี่จะเป็นอันนี้แล้ว จะเป็นดอกแล้วค่ะ จะมีหนึ่งหน่วยให้แล้ว โอเค อยากอวดเพื่อนๆแค่นี้แหละ อยากอวดตรงที่ว่า อะไรนะคะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ยนะ ภูมิใจมากๆ ภูมิใจมากๆค่ะ เหมือนถูกรางวัลที่ 1เลย <laughs> ลองมานานมาก ลองมาทุกวิถีทาง เขาบอกใส่อันนู่น ใส่อันนี้ ใส่ยังไง ใส่ดี ใส่ไม่ดี โอ้ ถอดใจแล้วค่ะ ว่าจะไม่ทำแล้ว ก็ทำทิ้งทำขว้าง อันนี้เป็นภายใน 7 วันยังไม่ถึงดีค่ะ นางเป็นให้แล้ว ก็ดีใจค่ะ แล้วอันนี้ก็ปล่อยให้นาง อันนี้ 2 อาทิตย์กว่าแล้วนะคะ เนี่ย อันนี้ 2 อาทิตย์กว่าแล้ว 2 อาทิตย์ 3 อาทิตย์แล้วค่ะเนี่ย สี สดชื่นมาก ภูมิใจมากค่ะ ได้ต่อยอดละตอนนี้ ไม่ต้องไปพะวักพะวงละ มันจะเป็นให้ไหมนะ มันจะเป็นให้ไหมนะ ตอนนี้เป็นแล้วค่ะ เนี่ย ได้ต่อยอดค่ะ โอเค ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ มีอะไรก็ติเตือนแนะนำกันได้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ ที่เป็นกำลังใจให้ตลอด ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ